สวัสดีครับ เรามาดูวิธีปิดหน้าจอของ จอ Alpha Ram 4 64 ครับ tq 9 ในกรณีเล่น YouTube อยู่นี่ครับลูกค้าไม่อยากดูละ อยากจะปิดครับ กด Standby เลยครับ จะตัดระบบทั้งหมด Standby ก็จะอยู่ประมาณหน้านี้ครับ หน้าหลัก ของ Standby แต่ตัดการทำงานทุกอย่าง แต่ถ้าเกิดจะให้ ภาพที่ standby ดับก็คือกดแตะตัวนี้ครับ ดับ จะมีปุ่มด้านข้าง มีลูกศรอยู่ตรงนี้ครับ เวลาเราจะกลับมาเปิดเล่นเหมือนเดิมก็ เข้ามาที่ลูกศรนี้เลยครับ กดมาปุ๊บ มารูปบ้านครับ ตอนนี้เราก็จะเลือกเล่นได้เลย YouTube แต่ถ้าเกิดจะปิด กด Standby แล้วก็ปิดหน้าจอที่ปุ่มลอย ครับ ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ